รีวิว Xpander Cross ตัวไฮบริดคันนี้ สองพันยี่สิบสี่ ภายนอกภายในแต่งจัดเต็มขนาดไหน กับโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะได้อะไรบ้าง ดูคลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ป่านมิตซูรุ่งเจริญเทพารักษ์ค่ะวันนี้ เรามาพบกับเจ้าตัว Xpander Cross Hybrid สองพันยี่สิบสี่ กับราคา เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท สีเทาดำคันนี้เลยค่ะ อย่างที่บั่นบอกต้นคลิปไปนะว่าจัดโปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อุปกรณ์อะไรบ้างแล้วหน้าตาภายนอกภายใน ออปชั่นเขามีอะไรเด็ดๆบ้าง ตามมาชมกันเลย เริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยดีกว่า คันนี้เนี่ยตัวไฮบริดของป่านเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยป่านแถมตัวชุดกระจังหน้าแบบนี้ให้นะ ตัวโลโก้มิตซูบิชิตาเพชรแบบนี้เนี่ยลูกค้าระบุสีได้ เคสเนี้ยเขา request มาเป็นสีดำเอาให้ดุๆดำตัดแดงกันไปเลยค่ะ และถัดลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตของตัว Victor นั่นเองทุกคน ตัวชุดสเกิร์ต Victor เนี่ยมีไฟ แอล อี ดี แบบนี้ให้ด้วย เป็นแบบเม็ดเรียงจุดๆแบบนี้นะ พร้อมกับลายเส้นเนี่ยตัดสีแดงให้แบบนี้ไปเลยนะทุกคน นอกจากนั้นเนี่ยป่านยังติดตัวฟิล์มเซรามิกให้รอบคันแบบนี้กันไปเลยค่ะ และลูกค้าเห็นอะไรไหมด้านบน ด้านบนของเราเนี่ยติดเป็น rack หลังคาแครี่บอยให้อีกด้วยนะ ไว้สำหรับใช้งานนะลูกค้าบรรทุกของไปต่างจังหวัดได้สบายๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้จัดเต็มขนาดนี้เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันว่ามีอะไรบ้าง และกระเถิบมาอีกนิดถึงที่ด้านข้างกันค่ะตรงนี้ เมื่อกี้ด้านหน้าว่าจัดหล่อจัดเต็มแล้วนะกับโปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จัดไปเลยชุดตัวสเกิร์ตด้านข้างแบบนี้นะของ Victor เขาก็เป็นลายอ่ะเท่ๆแบบนี้แหละ อ่ะมีตัดแดงให้แบบนี้สัญลักษณ์ Victor ให้แบบนี้เหมือนกัน และนอกจากนั้นเนี่ยป่านติดตัวเบ้ามือเปิดกันรอยนะสำหรับใช้งาน ทุกคันเนี่ยแนะนำให้ติดนะคะ ตรงนี้แล้วก็ติดตัวกันสั่นข้างสี่ประตูให้รอบคันแบบนี้กันไปเลยค่ะ ด้านข้างเนี่ยความหล่อดูไปแล้วเดี๋ยวป่านพาไปชมออปชั่นภายในกันบ้างว่า ภายในเนี่ยเขาจะมีออปชั่นดีๆเด็ดๆอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวตามชมเลยค่ะ มาถึงภายในคันนี้นะเราแต่งเพิ่มไปก็คือตัว scuff plate กันรอยไว้สำหรับใช้งานนั่นเองค่ะทุกคน และตัวนี้นะจากโรงงานเนี่ยเขาจะมีเป็นตัวจอขนาด เก้า นิ้วให้ด้วยนะ ตัวจอทัชสกรีนให้ พร้อมกับคันนี้ Xpander Cross Hybrid ของเราเนี่ยได้เป็นเกียร์ไฟฟ้าทุกคนใช้งานค่อนข้างตอบโจทย์ในการขับขี่มากๆ การขับเนี่ยค่อนข้าง smooth เลยสำหรับเกียร์ไฟฟ้าตัวนี้ และพวงมาลัยเขาดีไซน์ใหม่ค่ะ เป็นดีไซน์แบบเท่ๆแบบนี้นะพวงมาลัยมีระบบล็อกความเร็วบนพวงมาลัยให้ มีปุ่มปรับเปลี่ยนเสียงบนพวงมาลัยให้ค่ะ และยังได้เรือนไมล์ดิจิตอลแบบนี้ไปอีกด้วยค่ะ แล้วก็มาถึงด้านท้ายหล่อๆคันนี้นะ กับเจ้าตัว Xpander Cross Hybrid เอช อี วี ของเรา คันนี้เนี่ยปันติดสเกิร์ตเนี่ยด้านหลังเป็นของ Victor อยู่แล้ว หรือว่าลูกค้าอยากจะเลือกลายอื่นๆก็ดูได้ที่คลิปอื่นๆของป่านนะป่านมีลงไว้อยู่นะ โอเค และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังติดตัวเซ็นเซอร์ถอยให้อีกสองจุดนะทุกคนซึ่งเพียงพอแล้วล่ะ เพราะว่ามีกล้องมองภาพด้านหลังนะคะ พร้อมตัวเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะ และนอกจากนั้นค่ะ ความปลอดภัยเรามีแล้วเราใส่ไปเลยความสะดวกสบายค่ะตัวนี้ ติดตั้งในส่วนของตัวประตูท้ายไฟฟ้านะคะ แบบนี้ให้ด้วย ตัวประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยเป็นแบบรับประกันถึงสองปีให้นะคะ คุ้มๆเลย เราใส่วัสดุของที่ออปชั่นคุณภาพดีนะตัวนี้ โอเค และโปรโมชั่นนอกจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ได้ตามนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันเลยค่ะป่านจะจัดให้เต็มสำหรับลูกค้าแฟนเพจของป่านเท่านั้นค่ะแล้วก็มาถึงโปรโมชั่นพิเศษท้ายคลิปค่ะอย่างที่ป่านเสนอไปนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ป่านจัดให้เต็มขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันกระจังหน้าเท่ๆแบบนี้กันสาดข้างเบ้ามือเปิด rack หลังคาประตูท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์ถอยจัดเต็มขนาดนี้นะจัดไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปีให้ค่ะทุกคนหรือจะเลือกเป็นดาวเริ่มต้นสำหรับลูกค้ามีงบจำกัดใช้เงินเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทก็แต่งให้เต็มขนาดนี้ไปเลยค่ะหรือว่าจะเลือกเป็นประกันภัยชั้นหนึ่ง สาม ปีถ้าไม่ชอบแต่งก็เอาไปเลยประกันภัยชั้นหนึ่ง สาม ปีให้นะคะตรงนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรก็เม้นต์มาบอกกันได้นะว่าพี่ไม่ชอบแต่งแบบนี้เลยพี่อยากได้แต่งแบบนี้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้ค่ะและวันหน้าอยากดูอะไรอีกนะนอกจากภายในอย่างที่ลูกค้าเคยเม้นต์มาบอกแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะวันนี้ป่านลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ทีนึงในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย